ได้หรือว่ารับไม่ได้คะ
อ๋อรับได้ครับ
รับได้นะคะ
ครับ
ทำไมล่ะคะ มีประสบการณ์ตรงหรือว่ามีเรื่องจะเล่าแบ่งปันไหมคะ
ฟัง อ๋อ <laughs> มีครับมีมากมากเลยครับกับผู้หญิงคนคนหนึ่ง
มากๆได้ค่ะ
ครับ แต่ว่าผมเคยคุยตอนนั้นผมอายุประมาณ10กว่านะครับผมคุยกับคนอายุ30กว่า คนหนึ่ง
อืม รักต่างวัยนะอืม
ก็ ครับเพราะว่าผมเป็นคนชอบคนมีอายุ
<laughs> ค่ะ
นะเพราะว่าแม่ผมนะครับเขาเสียไปตั้งแต่เด็กๆแล้วผมก็เหมือนว่าผูกพันเราก็ได้คุยกับคนมีอายุแล้วมันรู้สึกว่าสบายใจและอบอุ่นนะครับ
อืมค่ะ
เลยผมคุยไปคุยไปแรกๆก็ดีครับ เขาเรียกผม ทุกคำเรียกดีทุกคำนะครับพอมาอยู่วันหนึ่ง แล้วเขาเป็นคนบอกว่าเจ้าชู้ด้วยผมเพิ่งมารู้อะแล้วมัน เสียความรู้สึกอะโทรไปรอสายแล้วก็ไม่รับ อะไรพวกนี้แล้วก็พอเจอกันก็มันไม่เต็มใจจะคุยอะไรกันเลยอะ
อืมค่ะ
แล้วผมรักเขามากทีนี้เรามากไม่รู้จะมากไง ผมชนิดว่าเอาเชือกมาเส้นน่ะแค่ผูกคอตายก็เคยจะกินยาตายก็เคย
โอ้ ถึงขั้นคิดสั้นเลยเหรอคะ
เขาครับมันเป็นว่าไงเขาดีกับเรามาตลอดแล้ววันสุดท้ายเรามารู้ทีหลังมองว่าพอเราถามอะไรเขาเขาก็ไม่สนใจเขาว่าแล้วแต่เรื่องของคุณอะไรแบบนี้มัน
อืมก็คือมีทีท่าเหมือนกับว่าจะสลัดเราทิ้งละเหมือนแบบจะเลิกราเราไปแล้ว
ใช่ครับมันว่า
ล้อแล้วค่ะ
ไงเขาบอกว่าไอ้เรื่องเขาก็ไม่ได้ว่าเชิงจะเลิกนะครับแต่ว่าเขาก็คุย
หรือว่าใน
แต่พอนั่นคุยตรงคำแล้วเขาก็วาง
อย่างในช่วงที่ผ่านมานี่คือคบกันฐานะแฟนหรือเปล่าคะหรือว่าเรา คบกันเหมือนกับว่าเป็นกึ่งกึ่งพี่กึ่งน้องอย่างนั้น
เราว่าไงเราก็ถามเขาว่า เธอรักเราไหมเขาก็ว่ารัก เขาว่าไงเขาบอกว่า
ค่ะ
รักแต่ต้องมาขอ อะไรพวกนี้ครับมันก็
อ๋อ ก็คือเป็นพูดในเชิงให้ความหวังด้วยอะเนาะ
ครับ
อืมหลังจากนั้นเราก็มาค้นพบว่าเขาเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างเจ้าชู้
เขา ครับเขาเคยมีครอบครัวมาแล้วเขามีแฟนมาแล้วทีนี้แฟนเขาอะไปมีแฟนใหม่
ค่ะ
แล้วเขาก็มีลูกคนหนึ่งแล้วแฟนเขาก็เลิกไป แล้วลูกเขาอะที่ไม่ว่าผมเอาเขามาประจานหรือว่านินทาอะไรไม่ใช่นะ
อืม
เขามีลูกลูกเขาเป็นเด็กเด็กดีแต่ว่าเขาเป็นเด็กขาลีบอะที่ลีบข้างเดียวตั้งแต่เด็กอะ
ค่ะ อื
อืม
แล้วเขาเดินไม่ได้แล้วเขาไม่ได้เรียนอายุ5
มค่ะ
ขวบแล้วอะ
ค่ะ
แล้วเด็กคนนั้นนะพี่เขาเรียกผมว่าพ่อจ๋าแล้วเป็นโอ้โหพี่เป็นพี่พี่จะรู้สึกยังไง
อื
อืม
ม
แล้วเขาเรียกเราว่าพ่อจ๋าแล้วเราก็รักเด็กคนนั้นมากเลยรักมากๆเลยอะ
ค่ะ
ครับ
ก็คือเขาก็ยอมรับในตัวเราใช่ไหมเด็กอะค่ะแล้วยังไงคะหลังจากที่ทางฝ่ายหญิงเขาดูแล้วไม่ค่อยจะใส่ใจเราเท่าที่ควรเลยแล้วคุณเพชรยังไงต่อคะเสียใจ
ครับ ผม ผมก็บอกแล้วว่าผมจะฆ่าตัวตายมั่งผม
ถึงขั้นจะฆ่าตัวตายอืม
อืม
อะไรหลายอย่างครับบางทีทุกคืนผมต้องนอนร้องไห้เพราะว่าไม่ได้โทรหาเขาหรือว่าโทรไปแล้วไม่รับอะไรเนี่ย
ค่ะ
อืม
อืม
แล้วทุกวันนี้ผมก็ยังคุยแต่ว่ามันเขาไม่เต็มใจคุยแต่ว่านี่เขาก็ไม่โทรหาผมเลยทั้งวันผมก็โทรอย่างเดียวแล้วก็ไม่รับ ตัดสายทิ้งทุกครั้งเลย
แล้วเหมือนกับว่าคารมการพูดหวานๆหรือการให้ความหวังนี่ยังคงมีอยู่มะหรือว่าไม่ใส่ใจอีกแล้วเมินเฉยไปเลย
ไม่มีเลยครับ
อืม
ผมให้เพื่อนโทรไปถามว่ามีแฟนยังจีบได้ไหมเขา
ค่ะ
อืม
บอกว่าจีบได้ยังไม่มีแฟนแล้วผมถามว่านั่นน่ะคุยกับใครเขาว่าไม่มีใคร แล้วถามว่ากี้พูดอะไรกับใครเขาไปเขาว่าเปล่าบอกว่านี่ไอ้คนที่พูดอยู่ข้างเนี่ยแล้วเขาว่าจะให้โทรมาทำไมเขาก็ไม่รู้เขาก็พูดไปตาม ที่เขาถามอ่ะเขาพูดว่านี่พี่เป็นคนนั้นพี่จะรู้สึกยังไง
อื
อืม
ม
อันนี้ก็คือคล้ายๆว่าเดี๋ยวจะรู้สึกว่าเป็นการไปเช็คหรือเปล่าครับ เคสแบบนี้คือถ้าเรา
เขาอาจจะคิดว่าเอ๊ะเราไปเช็คเขาไหม
แบบ เออเราไป เช็คเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไปลองใจอะไรเงี้ยครับอืม
ไปลองใจเขา อะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
เขาไม่รู้หรอกครับว่าเบอร์เขาไม่รู้หรอกว่าเบอร์เพื่อน
อ๋อเขาไม่รู้
อ๋อไม่ทราบใช่ไหม
ผมอ่ะเพราะผมไม่เคยโทรไป
อื
อืม
ม
ครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้วางแผนยังไงคะอยากจะแบบคุยแบบเปิดใจกับเขาไหมคะ
ได้บอกไหม
คือ
โอ้ย
ได้มีโอกาส
พร้อมจะ
ผม
คุยไหม
ยอมรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าแล้วหรือยังว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อ๋อผมมองดูแล้วว่าลองถ้าไปพันนี้มันก็คงจะไปกันไม่รอดแล้วครับแต่ว่า
อืม
อืม
ผมก็จะพยายามที่สุดของที่สุดนะ
ค่ะ
เพราะว่าผมเป็นเรียกว่าไงรักเขามากรักมากๆจริงๆไม่เคยรักใครมาเท่านี้เลย
อืม อืม
ค่ะ
แต่ว่าคือต้องทำใจอย่างหนึ่งนะครับว่าพอเราทำเดินเรื่องมาถึงที่สุดแล้วเนี่ย
ค่ะ
อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะครับ อืม
อืม
ให้คือผมปลอบใจไว้ก่อนแต่ว่าคือถ้าเกิดว่า
ค่ะ ยังไงให้กำลังใจไว้ก่อน
เอออะไรอย่างเงี้ยให้กำลังใจกันไว้ก่อนนะครับแต่ว่าคือ
ค่ะ
ครับ
เชื่อเถอะความมีความพยายามถ้ามันคิดในแง่มุมดีๆ
ค่ะ
ครับ
ครับผมว่า
สักวันหนึ่งเขาอาจจะเห็นความดีและความจริงใจของเราก็ได้
เออ ครับ
ครับ
นะให้กำลังใจดีกว่าเจอแบบนี้แล้ว
อืม แต่จริงๆแล้วเนี่ยแหมจริงๆอย่างคุณแพทก็บอกเขาชอบสาวที่มีอายุมากกว่าไง
ครับ
ยังมีสาวที่อายุมากกว่ายังสวยๆปิ๊งๆนี่แบบไม่ได้เปิดใจให้กับคนอื่นอีกบ้างเหรอคะถ้าหากว่าเธอคนนั้นเมินเฉยกับเราไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ มีอื่นๆไหม
ผมก็ ลองหาแล้วครับแต่ว่ามันยังไงมัน
นิสัยไม่คลิกนิสัยไม่คลิก
บอกว่า
ไม่
ไม่โดนกันอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ตรงสเปคอะไรอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ครับพี่คือบอกว่าไงเราไม่ได้หาด้วยนั่นแหละแต่ว่าบอกว่าไอ้มีมันก็มีแต่มันอายุน้อยอ่ะ
อืม
ไอ้ที่
อ๋อ
อ๋อเขาชอบสาวอายุ
ว่าอายุ 14 15 20อะไรนี้ผมไม่ได้สนใจเลย
ไม่
อ๋อ
ผมไม่เคยมอง
ชอบ
เออ
ต้องอายุเท่าไหร่คะ30อัพเหรอ
ผมบอกว่าชอบคนมีอายุอะครับ
อืม
ไม่ได้ชอบที่เขาว่าจะรวยหรืออะไรผมชอบคนที่จิตใจมากกว่า
คืออาจจะแบบด้วยบุคลิกด้วยทีท่าที่มีความเป็นผู้ใหญ่
อืม
จะดูน่าเชื่อถือแล้วก็มีความนุ่มนวลอะไรทำนองนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
มีความคุยกับเขาแล้วเหมือนว่ามีความอบอุ่น
เออ
มีความ
มากๆนะครับ
อืม
อ๋อคือเขาคนนี้มันแบบมีแนวคิดผู้ใหญ่หรือว่าถ้าอายุมากกว่าเราก็ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
มีความ เพราะว่าคุณเพชรนี่สูญเสียคุณแม่ไปตั้งแต่เด็ก
ครับ
อ๋อ
ๆก็เลยรู้สึก
ครับ
ครับ
จะชอบคนที่มีอายุมากกว่า
เออนะครับ
อืมยังไงก็เป็นกำลังใจให้ยังไงอาจจะต้องมีสักวันหนึ่งที่เปิดใจคุยกันดีกว่าที่เราจะต้องมาทรมานใจกับความไม่รู้ว่าเอ๊ะสรุปแล้วเขาวางเราในสถานะไหนกันนะทำไมเขาถึงยังหวานคารมหวานๆให้หนุ่มคนนั้นหนุ่มคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามัน
ครับ ครับ อืม
ครับ
จะเหมือนกับเราจะมีความทรมานใจกับความไม่รู้เนี่ยต่อเนื่องต่อเนื่องไปแล้วมันสะสมเนี่ยมันกลายเป็นความทุกข์ใจที่สะสมแต่ว่า
มันคาใจ
มันจะคาใจตลอดแต่ว่าถ้าสักวันหนึ่งมีโอกาสเปิดใจคุยกันโอเคผลออกมาจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องยอมรับความเป็นจริงแล้วก็
ใช่ ต้องยอมรับ ครับ
จะได้วางแผนชีวิตกันต่อไปว่าถ้าหากว่าเขายังคงคบเราเป็นแฟนอยู่ก็จะได้เดินหน้า
ครับ อืม
สร้างชีวิตคู่สร้างครอบครัวแต่ถ้ามันไม่เป็นไปตามนั้นเราก็จะต้องวางแผนชีวิตด้านอื่นต่อไป ใช่ไหมคะ
ครับ
อืมต้องเป็นแบบนี้นะต้องพยายามพยายาม
อืม ก็คงต้อง ใช้ความเข้มแข็งเผชิญหน้ากับความเป็นจริง
คือ เข้มแข็ง เออ
โอ้พี่ผมเข้มแข็งมาไม่รู้จะเข้มแข็งยังไงแล้วอะ
เอาที่ผ่านมายังได้ต่อไปต้องได้
ค่ะ <laughs> ยังเข้มแข็งได้อีกต้อง แบบแข็งแกร่งให้เหมือนชื่อเลยนะชื่อคุณเพชรนะคะ
เออต้องแข็งแกร่งนะครับเอาใจช่วยคุณเพชรนะครับให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งที่ดีก็แล้วกันนะ
ค่ะ
ครับ
คุณเพชรขอบคุณมาก
ไงเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีคร
ค
สวัสั
บ
รับครับ
ดีค่ะ
อืมโอ้โหสวเรานี่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กันเกลียวกราวเลยนะฮะ
แสดงว่าสาวสาวที่อายุเยอะเขาก็จะมีเสน่ห์ในอีกด้านหนึ่ง
มีอีกแบบหนึ่งคือบางคนเนี่ยชอบผู้หญิงที่
อืม
บางคนนี่อาจจะเป็นแฟนไม่ใช่ผู้หญิงผู้ชายหรอกบางคนนี่ชอบมีแฟนที่อายุมากกว่า เพราะอาจจะมีมุมมองของความคิดที่เป็นผู้ใหญ่
ค่ะ อืม
คือผมไม่ได้ว่าเด็กไม่ดีนะ แต่บางคนก็อาจจะแบบดูงองแงงงองแงงชีวิตกันนิดนึงอะไรเงี้ยบางคนก็ชอบผู้ใหญ่
ค่ะ <laughs> ค่ะ อืม
มีแบบ คือไม่ได้แบบรู้สึกว่าไม่ได้แบบ เล่นมากเกินไป มีมุมมองดีในชีวิตอย่างเงี้ย
ค่ะ
อนาคตอะไรเงี้ยฝากไว้ได้
มีความแบบอบอุ่นมีความมั่นคง
โอ๊ย ทำไมอินจัง
<laughs> กินมาก
เอาพูดอินไปขอโทษขอโทษขอโทษ
ทำไม ชอบสวเหมือนกันเหรอคะคุณน้อง
เอาไม่ได้บอกไม่ได้บอกว่าอินเกินไปนะ
มีสายเข้ามาอีกนะคะอีกสักสายหนึ่งนะจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีคุณรัตน์นะคะ
ครับ คุณรัฐสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณรัฐครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะหากรักเก่ากลับมาใหม่นี่ จะรับได้หรือว่ารับไม่ได้คะ
ก็รับได้ค่ะเพราะว่ารับ
รับได้
รับได้
มาแล้ว
รับมาแล้วซะด้วยประสบการณ์ตรงเลย
รับมาแล้ว แล้วเราได้กลับมาเป็นคนเดิมไหมครับหรือว่าได้ดีกว่าเดิมกลับมาแล้วดีกว่าเดิม
ค่ะ มัน ดีกว่าเดิมค่ะ
อืม
โอ้โห ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะเนี่ย
ยินดีด้วยมากๆลองแบ่งปัน
ครับ
ค่ะ
ประสบการณ์กันหน่อยสิคะเป็นยังไงคะ
อ่ะเล่าส่วนฟังหน่อยสิครับ ครับ
ก็เมื่อก่อนก็เลิกกันไปได้6 ปีค่ะ
ก่อนหน้านี้คบกันมากี่ปีครับ
ค่ะ
คบกันมา2 ปีค่ะแล้วก็
2 ปี
อืม
แต่งงานกันมีลูกด้วยกัน
แต่งงานด้วย
ค่ะ
อืม
ค่ะก็ทีนี้ก็มีปัญหากัน
ครับ
เลิกกันไป6 ปี ลูกก็โตแล้วพอทีนี้ก็
ครับ
ก็กลับมาหากันใหม่ค่ะ
ในช่วงที่ทะเลาะเลิกกันไปนี่มันเกิดจากสาเหตุอะไรอะครับ
อืม ปัญหาใหญ่ไหมคะ
มันใหญ่โตไหม
ไม่ใหญ่ค่ะเพราะการที่ไม่หันหน้าคุยกัน
อ๋อมันคือมันไม่
อืม
ก็เลย
ค่อยได้คุยกันอ่ะ
ค่ะ
จ้ะ
อืม
ก็เลยเกิดความไม่เข้าใจกัน
ก็เลยไม่ จ้ะก็เลิกกันไป
อืม
พอทีนี้กลับมาหากันก็ อยู่ด้วยกันมีความสุขค่ะ
อื
อ๋อ
ม
แล้วอะไรที่ต้องถ้าพูดถึงว่าขออนุญาตถามมาให้แยกเนี่ย
ค่ะ
ก่อนจะไป
กับหลังจากที่กลับมาแล้ว
กับหลังที่กลับมา <laughs> อะไรที่มันมีความแตกต่างไหม
เขา ก็คือต่างฝ่ายต่างปรับตัวหรือว่าเขาจะเป็นฝ่ายปรับตัวมากกว่าหรือว่าเราปรับตัวมากกว่ากันคะ
เออ ครับ
ก็หันหน้าเข้าหากันเพราะลูกอะค่ะต่างคน
อ๋อคือ
อ๋อ
ต่างปรับตัวเข้าหากัน
มีลูกเป็น
ต่างคนต่างก็ปรับตัวเข้าหา
ครับ
จ้ะ
กัน
จ้ะ
อืม
อืมค่ะ
อยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง
ก็ กลับมาหากันอยู่ด้วยกันได้8 ปีแล้วค่ะ
อ๋อ
อ๋อ 8 ปีด้วยน่า
ก็คือแบบจบแบบ happy ending นะ
ยินดีมากเลยนะ
เออก็
จ้ะ
อืม
ดีครับ
แล้วก็ มีพยานรักมาอีกคนหนึ่ง
นี่โอ้โห
อ๋อ
<laughs>
เชื่อแล้วว่าสวีทจริงๆนะเนี่ย
เออนี่ก็อย่างที่พี่คนท่านเมื่อสักครู่นี้บอกนะว่าทฤษฎีนี้อาจจะเป็นจริงเหมือนกันเพราะว่าคนที่เป็นแฟนกันไปเลิกกันก่อนเนี่ยอาจจะไม่ได้กลับมาคืนดีกันแล้ว
จ้ะ
ค่ะ
คนที่แต่งงานแล้วก็เป็นครอบครัวแล้วเนี่ยโอเคเลิกกันไปพอกลับมา
อืม กลับมา
ปรับความเข้าใจมันก็สามารถจะกลับมาอยู่กันได้ต้องอาศัยความเข้าใจ
ค่ะ ยาวนานและมีความสุขมากกว่าเดิมด้วย
มากๆเออ
อื
ค่ะ
อืม
มค่ะ
ใครอยากฝาก แฟนๆเพลงลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทุกคนนะคะว่า
ครับ
บางปัญหาก็อาจจะเป็นเพราะความไม่เข้าใจกันนะคะที่
ค่ะ
อืม
ต้องเลิกรากันไปก็อยากให้หันหน้าเข้าหากันนะคะ
ครับ
อืมแล้วปรับความเข้าใจกันซะ
เออ
จ้า
อืมลองมานั่งนั่งคุยกันอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าครอบครัวของเราก็จะได้เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืมขอบคุณมาก
วันนี้ก็ขอบคุณคุณรัฐมากนะคะ
ครับ
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
ผมสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นึกถึงเพลงอะไรไหม
เพลงอะไรคะ
พี่นาง
สิริพรอำไพพงษ์
อยากอยู่เงียบๆเพียงเราสองคน
อืม จริงนะคือบางคนเนี่ยจากกันไปเพราะความไม่เข้าใจเรื่องเล็กน้อย
ใช่ อืม
บางทีมีอะไรที่ค้างคาใจก็ไม่พูดคุยกันไง
ไม่ค่อยมีเวลามั้งเดี๋ยวนี้ปัจจุบันมัน
มันเหมือนกับเรื่องของทิฐิ คือเหมือนกับว่า
ศักดิ์ศรีเหรอ
ศักดิ์ศรีต่างคนต่างก็บอกว่าทำไมเราต้องเริ่มก่อน
อ่ะ
ทำไมฉันต้องเป็นคนพูดก่อน ทำไมเธอไม่พูด
อืม
ทำไมเธอไม่ปรับตัว ทำไมต้องเป็นฉันอะไรทำนองเนี้ย
อืม
แล้วปรากฏว่าพอความไม่เข้าใจมันสะสมสะสมเนี่ย เรื่องเล็กๆมันเลยกลายเป็นบานปลาย
มัน คือเชือกขาดนะ
มันก็เลยกลายเป็นต้องแยกจากกันไปทั้งที่
มัน คนละที่คนละทางเลย
มันไม่ได้จำเป็นที่ถึงขนาดต้องแยกทางกันใช่ไหมคะ
แต่ถ้ากลับมาแล้วมีความเข้าใจกันมากกว่าเดิมผมว่าดีนะ
ใช่แล้วก็
น่าจะรักกันมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัวเลยอะโอ้
รักกันมากขึ้นหลายคนที่รักกันมากขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วการจากกันมันไม่ใช่แบบเป็นเรื่องใหญ่โตไง
อืม อาจจะพิสูจน์ก็ได้นะครับในช่วงที่ล้างราห่างกันไปได้ไปทบทวนตัวเองอะไรเงี้ยเงียบๆกันบ้างชีวิตน่ะ
ว่า นี่แหละคือรักแท้ของเราไม่ควรจะทอดทิ้งกันเลยนะ
เอออะไรเงี้ย
พอกลับมาก็เลยกลายเป็นความสุขนะคะ
เออ ครับอ่ะ
เดี๋ยวพักกันก่อนดีกว่านะคะ
เดี๋ยวก่อนครับ
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทั้งวันทั้งคืน ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก ทั้งวันทั้งคืนลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทั้งวันทั้งคืน ทั้งวันทั้งคืน
ดอกไม้ดอกเดียวร้อยพวงมาลัยไม่ได้ ความสำเร็จต้องอาศัยความสามัคคี
ต่างคนเติมใจให้กันเติมใจให้กันจนเต็ม วันนี้อยู่ที่ไหนก็สามารถฟังลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก